เฮ้ยมี เอ็น พี ซี นี่เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวกูเจอ เอ็น พี ซี หาย เฮ้ยกินนี่ เอ็น พี ซี สองตัว เห็นเปล่า เฮียเซิร์ฟมี เอ็น พี ซี ด้วยร้อยแปดสิบ มี เอ็น พี ซี ด้วยสองตัวขี่จักรยานอยู่ เจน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  สวยสัตว์ สวยจัด ที ที อาร์ เนี่ยดูดิเฮียดิสโมอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมมาว่าจะเปิดเซิร์ฟรัดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเซิร์ฟรัดนะครับ โรเพลัส โรเพลัส เฮ้ย มันเป็นคนจริงๆหรือเปล่า เฮ้ยคนจริงๆว่ะ เดี๋ยวเรียกว่ามันใจนี่ป่ะเราขโมยรถมันได้ป่ะ เฮ้ยขโมยไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยในเมืองมี เอ็น พี ซี เฉย เฮ้ย เฮ้ยตื่นตาตื่นใจเฮ้ยเฮ้ย เย้มี เอ็น พี ซี เฉย
ข้างบนอ่ะต้องไม่ต้องแบบนี้แหละ
เฮ้ยในใน ในในเซิร์ฟมี เอ็น พี ซี ด้วยอ่ะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ทำไมมันมีอ่ะ
มันน่าจะหลงมาหรือไม่อาจจะมีแค่เมืองบน
รอ
ใช่
Sound muted.
And then you and I and me เฮ้ยพวกไอ้บ๊อบไปไหนกันมาเบื่อจังเลยอ่ะแม็กเหงา แม็กเหงาอีกแล้ว เชี่ยคันหน้ารถอะไรวะโคตรแรงเลย เฮ้ยผมก็ไม่ได้แรงกับเขาต่างกันเยอะเท่าไหร่นะเอาจริงๆเนี่ยคันหน้าเนี่ย จี ที โอ เหรอ ไม่ใช่อ๋อไอสัตว์รถมอส
อะไรคะ
เฮ้ยลุงสวัสดี ลุงสวัสดีครับ
อ่า
เอ้า ลุงเอาแป๊บนึงไอหลานนี่คนมาหาลุงแล้วเนี่ยไอเรื่องแนะนำตัวดิแล้วแล้วพี่ใหญ่เป็นไงมั่งอะ
เขา
เมื่อกี้แล้วมันไม่ไปช่วยเขาอะ
ช่วยแล้ว
ทำอะไรกันวะ
แล้วเป็นไงบ้าง
แต่ตำรวจแต่ตำรวจห้ามไว้ไง
อ๋อเมื่อกี้ช่วยใช่ป่ะเออ
ใช่ใช่
น้องรัก
ไม่ช่วยช่วยแล้วบัตรไปโดนพี่แจ็คบัตรไปโดนพี่แจ็คด้วยอ่ะ
ลุงครับ
อืม
ไอ้โจมึงแต่งชุดนี้ทำไม
ของขวัญวันเด็กหน่อยครับ
มึงเด็กเหรอมึงเด็กเหรอมึงเด็กเหรอ มึงเด็กเหรอ
เด็กน้อยไง
มึงเด็กเหรอ
มึงโดนเนี่ยเดี๋ยวมึงหาเรื่อง
อันนี้บอกดีเด็ก
ของขวัญวันเด็กเขาต้องให้อะไรอ่ะ
มึงบอกดิมึงบอกดิเอามึงบอกดิไอ้จุก
เขาให้เขาให้เงิน ส่วนมากนะ
ของเล่นเด็กน้อยไง
เอามึงยาวอะไรอ่ะมึงยาวอะไรจบของขวัญวันเด็กอ่ะมึงยาวอะไร
ไม่รู้ครับแล้วแต่คนให้
รถรถบอก
ไม่เอาครับ
ว่าเด็กชอบขับรถ
เอามึงยาวอะไรกูให้มึงเลือกเนี่ยของขวัญวันเด็กมึงยาวอะไร
อ่ะทำซิ
อ่ะเอออันนี้อันนี้อันนี้มึงมึงกล้าขอป่ะ
อาหารอาหารอันเดียวพอแล้วครับ
อะไรนะ
เนื้อย่างเนื้อย่างอันเดียว
ไอ้ควาย
เอาตกลงจะเอาอะไรกูให้เอาดี
เนื้อย่างอันเดียวครับ
มึงกล้าไม่สุด
ๆกูเอามึงเอามึงก็พูดมาสิมึงขอขนาดนี้แล้วมึงก็เอามาสิมึงจะเอาอะไร
ไม่ผมผมไม่รู้ผมจะเอาอะไรผมแค่
ไม่แล้วมึงอยากได้อะไรของขวัญวันเด็กมึงอยากได้อะไรเดี๋ยวกูให้เอามึงอยากได้อะไรมึงเอามาเดี๋ยวกูให้ให้หมดยกเว้น รถที่กูยืนอยู่เนี่ยเพราะว่าคันเนี้ยมันมีมากกว่าชีวิตมึงอีก คันเนี้ยมันจะเอาเทียบมึงกับชีวิตมึงไม่ได้
เฮ้ยนี่จับสวยว่ะ
อย่างอื่นอ่ะให้จะเอาอะไร
อะไรก็ได้ครับที่ลุงให้ผมไม่รู้จะเอาอะไร
มึงจะเอาอะไรมึงก็พูดไปดิ ให้ได้หมดอ่ะชีวิตตำรวจกูก็ให้ได้เอาป่ะเอาอะไร
ปากฉลามปากฉลาม
คิด
ไม่เอาแล้วครับผมไม่เป็นเด็กแล้วผมโตแล้วผมโตดีกว่า
กูบอกแล้วอย่า
เฮ้ยมึงมานี่ มานี่ มึงจะเอาอะไรกูให้มึงพูดอีกทีหนึ่งถ้ามึงไม่ขอมา มึงได้เป็นศพเอาดีๆเอาอะไร
เอารถครับ
คันไหน
คันไหนก็ได้ครับ
อ่ะให้เลือก
เย็นเย็นลู เย็นลู
แม่ง
ลุงสวัสดีครับ
อ่า
ขอของขวัญวันเด็กเขาเหรอ
คันนี้เลย
นี่ตัวแรง
ตัวไล่ ลุงครับผมขอของขวัญบ้างดิเป็นชีวิตในโจเซฟอะแบบให้มันจบโลได้ปะ
ได้เดี๋ยวให้อ่ะ
เออโอเค
เอาคันนี้ครับ เอาคันนี้
แน่ใจ
แน่ใจเลขสามศูนย์สามครับ
สร้างกุญแจแล้วมึงอะมึงเอาเงินพันห้าไปซื้อดีกว่า แล้วลำบากสร้างกุญแจเนี่ย
อะไรอะไร
สามศูนย์สามครับ แม่ผมผมแค่ผมไม่ผมไม่ต้องการตามผมแค่อยากได้ของจากลุงแค่อย่างเดียวพอ
เนี่ยแหละ
พอใจละพอใจละ
มันจบมาแจงนี่
พวกมึงไอ้โง่บอกให้กูขอแม่งไม่พูดกันนี่กูพูดคนแรก
ลุง
อะไร
เอาผมเอาน้องชายผมมาแนะนำตัวเนี่ยน้องผมเนี่ยน้องกันแท้เลยอ่ะไอ้เดิร์กเนี่ยเดิร์กแนะนำตัวกับลุงแล้ว
อ้าวมึงมีน้องแท้ๆด้วยเหรออ้าวไม่ใช่ว่ามึงโดนเก็บมาจากถังขยะไม่ใช่เหรอ ไอ้เซิร์ก
มีก็
แท้ได้ไงอ่ะ
มีได้ติดต่อกันนิดหน่อยก็รู้ว่าผมยังมีจากหนึ่งหนึ่งโต
แม่ไหนอ่ะ
เนี่ย แม่แม่ไหนไม่รู้ว่ะแต่แม่บุญธรรมก็เบอร์เกอร์อ่ะ เนี่ยมีคนนึงเนี่ยมีโตนึง วันนี้อ่ะวันนี้ย่างเลยรับตัวย่าง
สวัสดีครับ
มึงเอาของขวัญวันเด็กเปล่า
ไม่เป็นไรครับลุง
มันไม่โหลไม่จุกเลย
ไอโจเซฟอยู่ไหนอะโทรเรียกวันนี้กูจะให้ของขวัญไอ้ตี
เดี๋ยวเรายี่พันห้า
วันนี้ฮารุมากี่โมง
ทำไมวะ
มึงอะสรรหาไอ้กูขอนะ
ยี่พันห้าเปลี่ยนสีเหลือง
ไอโจอยู่ไหนอะ
แปดหก
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ของวันเด็กไปแล้วกระดาษหัวกู
เดี๋ยวกูให้ ลากเองนะ ลากเองนะ
ไม่ลากไม่ลากเองก็ไปขอชีวิตในโจเซฟไง
อ่าโอเคเดี๋ยวกูแทงให้ได้เดี๋ยวกูลากให้แน่ใจนะมึงฆ่าคนคนหนึ่งไปเลยนะ
เอาเล่น
ไอ้แจ็คเอาอะไรบ้างของวันเด็กอะ
อยากให้อะไรครับลุงอยากให้อะไรครับ
เอาอะไรอะ
นิ้วกลางเอาไหม
เอา
เอาอะไร
เอาอะไรก็ได้ครับ
จะเอาอะไรอะมึงก็พูดไปเด็กเสื้อจะเอาอะไร ขอมาทีเดียวเลยไอ้เหี้ยรำคาญขอมา
ไอ้หนวดผมตอบแทนไอ้หนวดเลยป่ะลุง
อ่ะ
ไอ้หนวดจะได้เกงโฮเอ็ม
ใช่ครับ
มึงก็ใส่อยู่นี่ไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ในนี้ครับ
เราจะฝัดแต่บอก
เฮ้ยอันนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
เราจะฝัด
ไม่ใช่ในนี้ครับอยากได้เกงโฮเอ็มลายผ้าเช็ดหน้า
เปียเปียห้าเปียห้า
อยากได้เกงเกงโฮเอ็มลายผ้าเช็ดหน้า
เฮ้ยในนี้สิขอในนี้
ลุงก็บอกใน
มันมีในไอซีมึงจะอะไร มึงจะอะไรมึงก็เอาในไอซีดิ
ของขวัญวันเด็ก
เอาอะไร
ขอ
โลเพิ่มหนึ่งโล
อะไรนะ
โลเพิ่มหนึ่งโล
อะไรโลเพิ่มหนึ่งโล
เงาะหรือเปล่า
ชีวิตไงชีวิตไงชีวิต
อ๋อนึกหมายนึกนึกหมายถึงเงาะ
เอาชีวิตเพื่อนหนึ่งโล
เพิ่มหนึ่งโลไงโลอ่ะเผื่อตายถาวรอีกอะไรเงี้ย
อะไรวะกูงง
ขอชีวิตเพิ่มไงขอชีวิตเพิ่ม
ขอชีวิตเพิ่มไว้หนึ่งโล
โลอีกโลนึง
ใช่เผื่อเผื่อแบบว่าโดนโดนฆ่าตายอย่างเงี้ย
อ๋อมึงเหรอ
อ่าใช่ใช่
กูให้
ขอโลสำรองไว้โอเค
เอาเอาไปเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว
ไม่ได้เดี๋ยวก็โดนฆ่าตายแล้ว จริง เมย์เยอะขนาดนี้
เอาอะไร
โฮเอ็มครับ
โฮเอ็มเฮียอะไร มึงก็ใส่อยู่นี่ไงโฮเอ็มเนี่ยไม่ต้องซื้อด้วย
เอออยากได้รองเท้าทวิตอ่ะ
เออเท้า Air Force One ทวิตก็ได้ครับ
เออเออ
Air Force One X ทวิต
เอากล่องก็ได้กล่องก็ได้เอากล่องมาดูก็ได้
เอ็กเอหนวด เอ็ก เอ
เอา X เอา เอ็ก เอ ครับลุง
มึงก็ไปขอ Air Force Facebook วันเด้ไอ้สัตว์
ให้ตีขอดิ Air Force ทวิตอ่ะ น่าจะได้
เฟซบุ๊กขอทำไมไม่รู้ด้วยนะ
ไอ้เหรอมีด้วยมีด้วยเหรอพี่ตี
ไม่มี
เอานึกว่ามี
เขาทำในไอ้นี่ของเฟซบุ๊กเป็นไนกี้จอแดนเอฟเฟซบุ๊ก
จะแดนเหรอ
ขอทีวีก็ได้ครับ
ของกูอะจอแดนไอ้ตีมึงอะรู้ยัง
รู้แล้ว
อ่าฮะ
ก็เรียกโพสอยู่ไหมอ่ะอันนั้นมัน Air Force One ไหมอ่ะ
โคตรเท่อะเออแล้วแบบโคตรเท่อะไม่เท่แบบ
น่าจะประมาณห้าหกหมื่นมั้ง เพราะมันมีสามคู่ในไทย
สีขาวนะคือเกิดเลยนะ
แต่ใครได้บ้างใครใส่บ้าง
น่าจะมีพี่ปุ้ยน่าจะมีกูน่าจะมีบอยมั้งคิดว่า ธรรมดาลูกรักกูอะ หยอกหยอก ไอ้แจ็คจะเอาอะไร
เอา เอ็ก เอ ยี่สิบเอ็ดครับ
กูไม่มีตังค์ กูมีอยู่แสนสาม
ผมอยู่สามแสนครับ
เฮ้ย
แล้วคันเท่าไหร่อะ
อะไรครับ
คันละสองล้าน
เท่าไหร่
คันละสองล้าน
โวยเหอะไอ้สัตว์
ไอ้ต้นแล้วตกลงคันนี้ของเองเหรอเซิร์ฟ
ไอ้นะ
คันนี้ของเองเหรอเองมาของใครมา
ไม่ผม
ผมผมผมโพสต์หาแรกได้ไหม
เอามาจากพี่เมงมา
เอา จี ที บี สองไปแรก เอ็ก เอ
แล้วพวกไอ้บอสมันอยู่ไหนอะมันหายไปเลยอะ
มีสองคนนึงแล้วก็
ไหนอะ
อยู่หน้ากระดาษ ตีไปแล้ว
เลย
ผมลืมเลย
ไอ้เซิร์ฟเอาอะไรของขวัญอะไอ้จุกได้จักรยานแล้วเนี่ย ไอ้แจ็คมันของโอซี
เหรอ
เออ
ก็ยังดีที่เป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ ถ้าเป็น แอล เอ ไม่ คิดแล้วคิดอีก
ของขวัญผมเหรอ
เออ
ให้ลุงน่ารักแบบนี้ตลอดไปดีกว่าแค่นี้แค่นี้แค่นี้ขอแค่นี้
หล่ออีก
ไม่อยากเอาหล่ออีกแล้ว
ไม่อยากได้ผู้หญิงเหรอ
เนี่ยไอตัวไม่ไอตัวไอตัวข้ากระซิบผมอยู่เนี่ยขอมีเมียหนึ่งคนเออ
เอาเอาว่าเดี๋ยวกูเอามาให้
ไม่เอาไม่เอา ลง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 
โอ้ย
ไปนะ
เนิร์กเนิร์กถอยเนิร์กถอยเนิร์กถอย
อยู่ด้วยครับอยู่ด้วยนะอยู่ติดด้วยครับจะยิงกันครับ
ขอบคุณทอมซ่าด้วยนะครับ เหี้ย timing สัตว์จัดเลยอ่ะ
เก็บอาวุธครับเก็บ
อาวุธครับด้วยเก็บอาวุธด้วย เก็บอาวุธด้วยครับ
เก็บอาวุธนะครับ
เหี้ย timing จัดจัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
กระตุกจิตกระชากใจ
ไอ้สามตัวเวนไอ้เหี้ยเออมาถูกจังหวะจริงๆเลย
ขอโทษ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  ขอโทษ
อันอันนี้คุณไม่รู้จริงๆนะครับว่าคุณต่อยใครเมื่อกี้
ผมรู้แต่ผมมันกระตุกไงมันมันพลาดไปแล้วอ่ะ
คุณคุณแต่ไม่ไม่ต้องพูดนะ ขอโทษนะครับขอโทษแทนลุงด้วยครับ
ครับผม
ไอ้เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้
ที่ผมไม่มีไอ้เนี่ยถุงห่อศพอะ
ว่าไงพี่ว่าไง
หาให้ครับแต่แต่ต้องเป็นศพนะ <coughs> พูดไม่ได้ครับผมพูดไม่ได้ มีเวลาแค่สี่สิบห้านาทีในการแต่งงานกันแล้วก็บอกเล่าชีวิตและสามารถคบได้ครับแต่ว่าคนนั้นต้องเป็นศพ
ฉีดยาไหนครับฟาใจ อ่าฉีดให้น้องผมหน่อย
อันนี้แก๊งไหนอ่ะที่เราอุ้มอยู่จำจำมาวางนี่มา ไม่รู้แก๊งไหนน่าจะ
นี่แกเนี่ยเหรอ
อ่าอันนี้น่าเอ้ยอาตีนู่นอาตีนู่น
เชื่อทำไมเราตายเยอะจังวะไอ้สัตว์ตายโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ยตีหน้าโคตรแบ๊วเลยสัตว์
ลงไหม
ตีหน้าโคตรแบ๊วเลยอ่ะ
ฉีดยาเลยครับ คืออะไรครับหมอ
ครับขอบคุณอะไรครับนี่ของลุงด้วยครับเดี๋ยวผมจ่ายให้
สามร้อยฮะกระเป๋า
เก็บไปแล้ว
ฉีดยาด้วยนะ
เลข
เก้าศูนย์ครับ
ฉีดยาด้วยครับ
เป็นหมู
เฮ้ยแล้วไงอะแล้วไงอะเฮ้ยเฮ้ย
กระเป๋าอะไรครับ สองเก้าสอง
เมื่อกี้
เรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้นวะ
แปดร้อยใช่ไหม
ไปขึ้นไปบนโรงพยาบาล
วิ่งไปดึงแขนเสื้อไม่ทันเลย
เออดึงไม่ห้ามกูก็มัวแต่ห้ามลุงมึง เว้ย
ไหนได้ข่าวว่าไอ้หนูนั้นมันต่อยเก่งเหรอไหนมากักกูสักยกเลย
ได้ได้
ต่อยลืมเมาส์เลยนะครับลุงเนี่ย
อ่ะ
ต่อยแบบเอาคีย์บอร์ดไปเล่นที่บ้านเลยครับ
ใช่เหรอ เกาะแตกไอ้หนู เฮ้ย มันยังอ่อนหัดอยู่เลยเซิร์ฟ
เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเองอะผมสู้น้องผมไม่ได้นะ
มันยังอ่อนหัดอยู่เลย
เปล่ามันเก่งหรือเปล่า
มันไม่ได้เก่งหรอกมึงไปอ่อนให้มันหรือเปล่าไอ้สัตว์ มึงไปอวยมันหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้อ่อนผมไม่ได้อ่อนจริงๆมันต่อยเก่งตรงนี้มันไม่ถนัดหรือเปล่า สมองมันไม่ค่อยดีด้วยลุง สมองมันอะ มันหน่วงหรือเปล่า
หมอฉีดยาหน่อย
ครับผม
เก่งหรือเปล่าต่อยกับลุงอ่ะลุงมีฮาคิอ่ะ
ไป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 ฝึกใหม่ ยังอ่อนหัดอยู่เลย
เดี๋ยวเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง อ่าโอเค
คุณคุณอะไร
ผมไม่ได้ซ้อมเลยเรื่องต่อยอ่ะผมต่อยปกติที่มันที่มันที่มันต่อยกันทุกวันนะครับผมก็ไม่ได้ซ้อมต่อยหรือว่าไม่อะไรเลยนะ อีกทีเอาไม่เอาเดี๋ยวกูแพ้ กูชนะแล้วกูหล่อ
ถ้าเป็นคอมเองอะ
ตำรวจมันเท่จังวะ
ไปเดี๋ยวไปส่งดิเจอกระลาดไปหาพวกแม่งดิ
ไปเลยไปเลย ไอ้เด้ออ่ารถนะมีรถป่ะไอ้จุงรับน้องไปด้วยดิเนี่ยไปกับพี่แจ็คอะ
ยังอ่อนหัดอยู่เลยเซิร์ฟ
นี่ลุงต้องวัดกับมันกลางถนนแบบนี้
เออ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 กูชนะไปแล้ว
เก่งผมต้องลงลงมามันไม่ไหว
อะไรไม่เกี่ยวไม่พื้นที่ไหนมันก็เหมือนกัน
ไม่ไหว
พื้นที่ไหนมันก็เหมือนกันมันเหมือนมันจะ
ไม่เหมือน
เวลาตีกันหรือว่าอะไรเขาไม่มานั่งตีจับแบบไม่ต้องกลางถนนต้องนู่นนี่นั่นหรอกไอสัตว์มันไม่มีต้องได้ทุกที่ ไปล่าพวกแม่งได้สามตัวบาทอะ
ไปตีตูบันไปตีตูบันคือ
ไอเดไปตามล่ามัน
อ่ะได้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 ลุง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 ขอหน่อยดิขอขออันสองคำหน่อยได้ไหมอันสองลุงอ่ะ
นี่ไงของผม
อยู่ที่เซิร์ฟ
เออเอาไปยืมคำหน่อย
ลุงอนุญาตปะล่ะ
เออ
อ่า พี่อยากเรียกอะไร
ไม่ใช่เอาเบิกไหมเฉยอะพี่จะขับ
ไม่เอาไปเลยเอาเอา
ไม่เป็นไร
เอา
ไม่เองยังมีเองต้องใช้ซูเปอร์อีกไม่เป็นไรพี่ก็มาขับเฉยๆไปเบิกไหม
เชียรถบัส
พาวอะไรเงี้ยพี่ใหญ่ก็เบิกเอาเองเลยผมขี้เกียจมานั่งเบิกให้พี่สองห้าศูนย์ใช่ไหม เอาไป
เยอะเลย
เวลาสู้เวลาสู้กันน่ะต่อให้มึงแพ้หนึ่งส่วนสี่ไม้มึงก็ไม่มีสิทธิ์จะพูด
เอ้ย
แพ้คือแพ้ชนะคือชนะไอ้หนู
ไอ้หนู ไอ้หนู
ได้ยินไหมไอ้หนู
ได้ยินครับ
ต้องไปฝึกมาเยอะ
ไอ้หนู
แค่นี้มันยังอ่อนหัดอยู่มึงชนะพวกไอ้แจ็คไอ้เซิร์ฟมันไก่กาปลายิ่งโกะ
ไอ้เด้อกะเอาบัตรไว้
ไอ้หน่วยขึ้นมา
ไอ้จุกไปขึ้นรถอาตี๋จุก
ชนะคือชนะไปตามล่ามันดักโรงพยาบาลเลย
อย่าล็อกครับ
เอามือเหรอ
พวกมึงไปออมมือกันให้เด็กกันหน่อยเด็กมันก็ได้ใจครับ